สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ วันนี้จะพามาเช็คพลังงาน เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เหมือนเดิมนะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคำทำนายแม่หมอก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็เป็นการอ่านไพ่ที่อาจจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่นๆนะ เพราะว่า ก็พยายามจะใช้ในหลายๆรูปแบบมาที่มาทำร่วมกันนะ ก็ในคลิปนี้ หมอเจอพลังงานคนคนหนึ่งนะคะว่า เขาอยาก กลับมาเอาชนะใจคุณ อยากจะกลับมา take action ให้แบบเต็มที่ให้สุดๆไปเลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะเขารู้ว่าคุณมีการปิดกั้นเขาไปแล้วนะ ก็อยากจะกลับเข้ามาทำความสัมพันธ์ให้มันดีที่สุดนะคะ ที่เขาตั้งใจไว้แล้วนะ อยากจะให้ออกมาดีนะคะ เพราะอะไรเขาถึงรู้สึกอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันต่อนะคะ รู้สึกว่า ถ้าเป็นฝ่ายเขานะ ที่จะเข้ามาหา เข้ามาง้อ เข้ามาขอความเห็นใจจากคุณนะ ว่า อยากมาปรับความเข้าใจ อยากมาง้อขอคืนดีนะ แล้วก็อยากจะมาพูดความในใจอะไร ให้คุณฟังอะไรอย่างเงี้ย เขาจะมาขออธิบาย อะไรต่างๆนานานะ ก็ไม่รู้ว่าคุณจะ ให้โอกาสหรือจะลองรับฟังเหตุผลอะไรของเขาไหมนะ เพราะว่าเขาก็ตั้งใจมากแหละที่จะเข้ามาในครั้งนี้ และดูเหมือนว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ ก่อนหน้านั้นเขาอาจจะมีความลังเลนะ แต่ตอนนี้เขาไม่ลังเลแล้ว เขา รู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ที่จะต้องแก้ไขนะสำหรับคุณกับเขาเนี่ย จะต้องมีการมาพูดคุยปรับความเข้าใจอย่างมากมายเลยแหละนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาไม่อยากจะ ปล่อยมือคุณไปนะ ไม่อยากให้คุณ ออกไปจากเขาทั้งๆที่บางทีเขาอาจจะไม่ได้บอกไม่ได้พูดอะไรก่อนหน้านี้นะ คุณอาจจะยังไม่ได้รับรู้ในสิ่งที่เขาจะพูด ต่างๆที่กำลังจะบอกคุณนั่นเองนะคะ ก็มันเป็นความรู้สึกนึกคิดในใจเขานะ ตอนแรกเขาอาจจะนิ่งเฉยไปนะคะ ก็รู้สึกว่า ให้มันเป็นไปแบบนั้นแหละ คุณอาจจะเข้าใจผิดเขาหรือเขาอาจจะไม่ได้บอกอะไรคุณอะไรประมาณนั้น แต่ เขาได้ตัดสินใจแล้วว่ายังไงเขาจะเข้ามา เพราะว่าถ้าหากว่าคุณ ไม่ฟังเขาหรือว่าไม่ยอมรับเหตุผลอะไรเขาก็ไม่เป็นไร ขอแค่เขาได้เข้ามาพูดคุยให้คุณฟังก่อนอะไรประมาณนี้นะ และเขามั่นใจว่าการที่เข้ามาครั้งนี้เขาจะพูดจะทำ สิ่งต่างๆที่มันอาจจะมีความชัดเจนนะ เขาจะพยายามทำให้มันเป็นไปได้ด้วยดีทำให้ ผลลัพธ์ที่ตามมา อาจจะ ไม่มีการทะเลาะกันหรอกนะคะ เขาจะประคบประหงมไม่ให้คุณ เสียใจเลยอะไรประมาณนี้ เขาจะพยายามเต็มที่รู้ว่ามีอุปสรรคแน่นอน คุณปิดกั้นเขาแน่นอนและคุณเคยปิดกั้นเขามาแล้วนะ เขารู้สึกอย่างนั้น แต่เขารู้ว่า คุณเป็นคนใจดีอย่างไรนะคะ เขายังจดจำช่วงวันเวลาที่คุณเคยให้ความรักความอบอุ่นเขาอยู่นะ เขาก็จะเข้ามาแล้วก็เอาชนะใจคุณให้ได้ บางทีเขาคิดว่า ถ้าคุณยังรอเขาอยู่นะ เขาก็จะเข้ามาแบบ พูดคุยง้อขอคืนดี เขาก็อยากให้คุณรอแหละ แต่ถ้าคุณไม่รอแล้ว เขาก็จะ ยังไงเขาก็จะเข้ามานั่นแหละนะ ก็ดูท่าทีคุณด้วยนะ ถ้าคุณตัดสินใจอย่างไร เขาก็อาจจะ น้อมรับในการตัดสินใจของคุณก็ได้ แต่อย่างไรก็ตามเขาอยากจะมาพูดคุย เข้ามาพบเจอคุณอยู่ แล้วก็จุดประสงค์ของเขาคืออยากเอาชนะใจคุณพูดเร็วไปก็รัวไปเลยนะคะนั่นแหละ แล้วก็รู้สึกว่าครั้งนี้เขาจะเข้ามาพูดด้วยความชัดเจน แล้วมีความมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็สิ่งที่เป้าหมายของเขาที่จะมาพูดครั้งนี้ก็คือ ถ้าคุณ ยังรู้สึกดีกับเขา คุณยังรอคอยเขาหรือให้อภัยเขาในครั้งนี้ที่ถ้าคุณรับฟังแล้วคุณจะให้อภัยนะ เขาอยากจะ มีคอมมิตเมนต์ที่มันมีความชัดเจนนะคะ ก็อาจจะอยาก มีครอบครัวกับคุณนั่นแหละนะ สิ่งที่เขาคิดไว้แต่เขาต้องมาพูดมาอธิบายแล้วก็มาปรับความเข้าใจกับคุณก่อนนะ ไม่รู้จะสำเร็จไหมนะ มาดูพลังงานต่อนะคะ มาดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะ โดยรวมนะ แต่เป็นดวงสุ่มนะ ก็คือเขาจะทำให้คุณสบายใจนะ เพราะรู้สึกว่า สิ่งที่ก่อนหน้านั้นบางทีบางครั้งเขาอาจจะทำอะไรด้วยความ รู้สึกของเขาเองอาจจะไม่ได้มาเอาใจใส่คุณมาก อาจจะมองแค่ฝ่ายเดียวอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะลืมคิดถึงความรู้สึกของคุณอะไรประมาณนี้นะ อาจจะ ทำอะไรไปแล้วแบบรู้สึกว่า ไม่ได้ ใส่ใจคุณเอาแต่ ความรู้สึกความคิดของเขาเป็นหลักอะไรประมาณนี้บางทีก็ เป็นคนที่ ไม่ค่อยฟังคุณเท่าไหร่ชอบทำอะไรตามใจตัวเอง แล้วก็ยังมารักอิสระนะยังไม่ชอบที่จะให้ใครมาควบคุมอะไรประมาณนี้แต่ตอนนี้เขารู้สึกได้ว่า เขาไม่มีคุณแล้วเขาอยากจะ มันก็ไม่มีความหมายอะไรเลยอะไรประมาณนี้นะเขาอยากจะ ดึงรั้งคุณไว้เก็บความสัมพันธ์คุณไว้ถ้าหากคุณจะไปจากเขาจริงๆเขาก็ยอมที่จะ เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเองยอมลดสิ่งต่างๆปรับเปลี่ยนที่คุณไม่ชอบนะเขาคิดแบบนั้นแล้วก็รู้สึกว่า สิ่งที่เขาได้นิ่งไปเขาได้ไปคิดไปไตร่ตรองแล้วนะรู้สึกว่า คุณน่ะเป็นคนที่ ดีเป็นคนที่มีค่าแล้วก็เขาได้เห็นความจริงใจที่คุณเคยให้กับเขามานะคะเขาอาจจะ เคยเห็นก่อนหน้านั้นแล้วแต่ไม่ค่อยมีปฏิกิริยานะคะเหมือนกับไม่ค่อยมีความพอใจภาคภูมิใจที่คุณเคยทำอะไรให้เขาก็ได้นะ แต่พอมาตอนหลังๆนะที่คุณอาจจะไม่ค่อยใส่ใจเขาแล้วไม่ค่อยเปิดใจให้เขาแล้วหรือว่าไม่มีความชัดเจนไม่เหมือนเดิมแล้วพฤติกรรมที่คุณจะแสดงออกให้เขานะเขายิ่งรู้สึกกระวนกระวายแล้วก็อยากปรับเปลี่ยนปรับปรุงตัวเอง มากเลยเพราะอะไรเขาไม่อยากสูญเสียคุณไปนะบางทีบางครั้งอ่ะ เขาก็อาจจะคิดช้าไปนะ รู้สึกว่าตัวเองมีความผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะมาพูดคุยให้คุณฟังประมาณนี้นะ ก็อยากจะขอเริ่มต้นใหม่ได้ไหมอะไรประมาณนี้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณน่าจะไม่ให้ความชัดเจนกับเขาแล้วหรือ เขาอาจจะทำอะไรที่ ทำให้คุณรู้สึกว่าเขามีอะไรปิดบังซ่อนเร้นคุณหรือไม่ชัดเจนกับคุณแต่คุณไม่พูดเช่นกันคุณไม่พูดแต่คุณกลับแสดงออกแล้วก็ ทำให้เขาเห็นเลยว่า ถ้าเขาต้องการเช่นนั้นคุณก็จะทำเช่นนี้อะไรประมาณนั้นนะซึ่งตอนนี้เขาก็ทั้งกลุ้มทั้งกลัวนะคะมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นเลยเพราะอะไร กลุ้มก็คือ กลุ้มใจ กลัวคุณไปจริงๆ กลัวคุณตัดจริงๆ ที่เขาบางทีอาจจะดูแบบ ไม่ค่อยสนใจคุณ อาจจะดูแบบ ลันลาอาจจะดูมีความสุข กายสุขใจในด้านของตัวเองมากที่สุด บางทีบางครั้งเขาก็ลืม ที่จะมอง ความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งจริงๆนะ ตอนเนี้ยเขาก็รู้สึกระห้อยละความรู้สึกอะก็รู้สึกว่าตัวเองผิด กลัวที่คุณจะไป กลัวที่คุณจะตัดใจ กลัวที่ในช่วงเวลาที่ไม่มีคุณต่อจากนี้นะ เขาก็กลัวแล้วก็ กลัวเหงาด้วยแหละนะ แล้วก็กลัวสูญเสียที่เขาเคยมีคนที่ดีกับเขารักเขาเอาใจใส่เขามามากมาย นั่นก็คือคุณนั่นแหละนะ กลัวสูญเสียมากๆเลยนะ บางทีก็มันเป็นสิ่งนี้แหละที่คุณทำแบบนี้แหละ มันทำให้ดึงสติเขากลับคืนมาเลยนะว่า เขาจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว เขาจะมา ดูแลเอาใจใส่คุณมากขึ้นนะ จะคิดแบบ คิดแทนคุณบ้างอะไรไม่ใช่คิดแต่ฝ่ายเขาอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะ อยากจะกลับเข้ามาแก้ไขความสัมพันธ์ อยากจะประนีประนอมนะคะ อยากจะให้คุณเข้าใจหน่อยว่าก่อนหน้านั้นเขาอาจจะ ไม่ได้มองแบบ ไม่ได้มองเห็นว่าเขาทำอะไรผิดพลาดไป อาจจะมองข้ามความรู้สึกของคุณไปมากมาย มันก็เหมือนกับทำร้ายจิตใจคุณอะไรประมาณนี้ ต่อจากนี้เขาจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วนะ ก็รู้สึกผิดนะ ก็ได้แต่ร้องขอความรู้สึกของเขาอะมันก็เยอะอยู่นะพรั่งพรูออกมาแหละ ดูจากพลังงานแล้วอะเขาก็น่าจะสำนึกจริงๆนะ ถ้าใครเป็นเจ้าของพลังงานนะ น่าจะรู้ดีว่าตอนนี้ตัวเองสำนึกมากมายแค่ไหนหรือเขาสำนึกมากมายแค่ไหนพลังงานสลับสับเปลี่ยนกันได้เลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ระบุว่าคนที่เข้ามาฟังเป็นเพศไหนนะ ก็นั่นแหละ แต่สิ่งที่เขาอยากเข้ามา ก็คือมีความมุ่งมั่นละ ไม่มีความลังเลใจแล้วว่า เขาจะเอาอย่างไรแต่ความสัมพันธ์นี้ดีอย่างไรเขาก็จะตัดสินใจว่า ไม่รู้แหละว่า ใครผิดใครถูกหรือเขาผิดมากมายแค่ไหนคุณจะไม่ให้อภัยเขาหรือเปล่า แต่สิ่งที่เขารับรู้แล้วก็อยากกระทำมากตอนนี้ก็คือ เขาอยากจะ เข้ามาพบเจอนะคุณก่อน แล้วก็พูดอธิบายให้คุณรับรู้รับฟังก่อนนะคะ แต่เหตุการณ์มันจะเป็นยังไงต่อไปมันก็อยู่ที่คุณแหละว่าคุณจะฟังเขาไหม ว่า คุณเคยให้โอกาสเขามามากมายแค่ไหนแล้วนะ บางทีบางครั้ง บางคู่ก็อาจจะทำผิดไม่บ่อยหรืออาจจะเป็นเรื่องราวการกระทำที่มันอาจจะไม่ได้หนักหนาอะไร คุณก็อาจจะให้อภัยแล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับเขาได้ แต่บางทีบางครั้ง การกระทำที่ซ้ำๆซากๆนะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณให้อภัยจนแบบไม่มีโอกาสที่จะให้เขาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็อยู่ที่คุณเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าการที่จะกลับมาครั้งเนี้ยเขารู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาแล้วก็เป็นครั้งนาทีสำคัญที่จะมีค่ามากมายที่มันจะตัดสินใจทำให้เขามีชีวิตต่อไปอย่างไรนะ ก็อาจจะมีการที่อ้อนวอนร้องขอที่อยากจะเข้ามาในชีวิตคุณเขาอาจจะรู้สึกจริงๆสำนึกจริงๆ แล้วบางทีบางครั้งอ่ะมันก็เป็นครั้งที่สำคัญที่สุด เพราะอะไร เพราะว่าเขาก็อยากจะใช้เวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตเขาอะต่อจากนี้ไม่รู้เหลือกี่ปีกี่สิบปีอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ช่วงเวลาที่คุณคบอยู่ดีลกันอยู่นะ ว่าเขาอายุช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเขาอยากจะเอาเวลาที่เหลืออยู่มาทุ่มเทความรักความรู้สึกแล้วก็รั้งคนที่รักเขาไว้นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าสิ่งที่เขาจะให้ของมีค่า ให้ช่วงเวลาดีๆ หรือให้ความรู้สึกดีๆกับคุณอะมาให้ณตอนนี้ ตอนที่คุณยังต้องการหรือเปล่านะคะ เขามาให้ตอนที่คุณอาจจะไม่ต้องการแล้ว ในช่วงเวลาที่เขาต้องการเขาไม่ได้ให้คุณก็เป็นได้นะคะ ก็แล้วแต่กรณีแล้วแต่เคสไปนะ แล้วแต่คู่ไปนะคะ ก็ไม่ได้จะดูลึกไปขนาดนั้นนะว่าแต่ละคนแต่ละคู่จะเป็นอย่างไร อันนี้ก็เป็นดวงโดยรวมนะคะ แต่ดูจากพลังงานแล้วแหละ เขาก็น่าจะปรับเปลี่ยนตัวเองจริงๆนะ แต่มันจะทันไหมนะคะ ก็อยู่ที่คุณตัดสินใจเลยนะคะว่าคุณจะเป็นอย่างไร บางทีคุณอาจจะให้โอกาสเขาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเองแล้วคุณขอดูไปอีกสักพักหนึ่งก่อนอะไรประมาณนี้นะ คนที่จะเข้ามาก็น่าจะเร็วๆนี้แหละนะ ไม่เกิน 10 วันแน่นอนนะคะ บางคนก็อาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมาแล้วนะ รู้สึกว่าถ้าคุณให้โอกาสเขาพลังงานมันจะเป็นในรูปแบบไหน ก็ดูโดยรวมแล้วกันนะ ถ้าคุณให้โอกาสเขาแน่นอนมันจะออกมาดี เพราะอะไร เพราะมีความตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงจริงๆนะ คุณก็พิจารณาแล้วกันเพราะว่า บางทีบางครั้งคุณจะมาเอาคลิปนี้ไปตัดสินใจดวงตัวเองเป็นหลักก็ไม่ได้ เพราะว่าเป็นดวงสุ่มเนาะเดี๋ยวมาชี้ชัดให้ว่า ราศีไหนที่จะเด่นชัดละกันนะ แต่บอกได้เลยถ้าให้โอกาสเขามีการปรับปรุงตัวเองได้อย่างชัดเจน เหมือนกับเขา กลัวแล้วแล้วเขาไม่กล้าอีกแล้วนะ เพราะคุณเอาจริงนะเขารู้สึกอย่างนั้น แล้วก็มันก็เป็นการตัดสินใจ ในฝ่ายเขาที่ชัดเจนเหมือนกันที่เขาจะปรับเปลี่ยนแล้วนะเขารู้สึกได้ว่าเขาไม่อยากสูญเสียคุณไปแล้ว บางคน บางคู่นะก็อาจจะมีเวลาที่ ทิ้งช่วงความสัมพันธ์นี้ไปจนทำให้เขารู้สึกว่าการที่ไม่มีคุณนั้น มันเจ็บปวดเสียใจมากมายนะจนทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่เอาอย่างนี้ไม่ต้องการแบบนี้นะฉะนั้นมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนั่นแหละ ราศีที่เด่นชัดนะ มาเลยชัดเจนมากก็คือ มังกรพฤษภกันนะคะแล้วก็บางคนนะบอกเลยว่าบางคู่อาจจะใช้ระยะเวลาในการดูพฤติกรรมของอีกฝ่ายหนึ่งมากหน่อยนะแต่บางคู่ก็อาจจะ รู้เลยว่าเขาเป็นอย่างไรอะไรประมาณนั้นนะเด่นๆเป็นมีธาตุดินนะธาตุน้ำเป็นไปได้กรกฎพิจิกมีนแล้วก็เด่นๆที่สุดก็คือมี ธนูนะเมษ เป็นธาตุไฟด้วยเมษสิงห์ธนูได้หมดเลยพิจิกด้วยนะพูดไปแล้วนะนั่นแหละเด่นมีเมษธนูแล้วก็มังกรพิจิก ที่จริงมันก็เป็นได้ทุกธาตุแหละนะแต่ที่เด่นจะมีธนู พฤษภ มังกรกันแล้วก็กรกฎพิจิกมีนนะคะนั่นแหละ จะเด่นมากเลยนะคะก็ดูละกันนะว่าคุณจะให้โอกาสไหมแต่ไม่รู้ว่าคุณจะ มีใครหรือยังนะตอนที่เขาเข้ามาแต่คนคนนี้บอกได้เลยว่าการที่เขาเข้ามาในครั้งเนี้ย ความตั้งใจเขาอย่างมากเลยนะบางคนก็ตัดสินใจเด็ดขาดแล้วไม่รู้แหละว่าคำตอบมันจะเป็นอย่างไรแต่ก็ขอทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำ แต่ก็ไม่ได้ทำสักทีก็คือในครั้งนี้แหละที่จะเข้ามาพูดคุยกับคุณนั่นแหละนะก็ลองดูนะคะว่าจะตรงกับพลังงานของใคร แล้วถ้าหากว่าใครเป็นเจ้าของพลังงานก็มา รายงานตัวให้หมอได้ทราบด้วยนะคะ ก็จะ เจอสิ่งดีๆแล้วไม่ว่าคุณจะตัดสินใจในเรื่องแบบไหนนะ คุณจะมีความสบายใจเกิดขึ้นนะคะ คุณจะมีความสุขเกิดขึ้น ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเข้ามาในตอนที่ช้าไปไหม ตอนที่คุณต้องการเขาไม่ได้ให้แต่มาให้ตอนนี้นะสำหรับคนที่รอคอยบอกได้เลยว่า จะมีความสุขมากมายเกิดขึ้นนะ สิ่งที่คุณรอคอยเขาก็น่าจะเข้ามาขอโทษ เข้ามาพูดคุย เข้ามายื้อคุณไว้ แต่ถ้าหากว่าใครที่รู้สึกว่ามันช้าไปละ มันสายไปละ มันก็อาจจะเป็นพลังงานที่เป็นการจบไปได้เลยนะ ก็เป็นไปได้ แต่ก็จะมีคนเข้ามาพูดคุยแล้วก็มอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณแน่นอนนะคะ คนที่ต้องเดินทางมาหานะ นั่นแหละอาจจะมีระยะทางที่เขาอยู่อีกที่หนึ่งนะ เขาจะเดินทางมาหาคุณนั่นแหละนะ มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่ชะตาฟ้าลิขิตได้เปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นช่วงเวลาที่มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แต่อะไรที่ติดขัดค้างคาอยู่ในใจ ระหว่างคุณกับเขามันก็จะได้มีการที่คลี่คลายนะ ใครที่ทำผิดอาจจะมีการรู้สึกผิดแล้วก็เข้ามาขอโทษได้นะ นั่นแหละก็ไม่ได้เป็นทุกคนทุกคู่นะคะ ที่จะเกิดพลังงานนี้เกิดขึ้น แต่เป็นพลังงานที่เกิดขึ้นจริงๆแน่นอนนะคะ ถ้าใครเป็นเจ้าของพลังงานก็รายงานตัวด้วยนะ รู้สึกว่าถ้าในอนาคตไม่ว่าคุณจะตัดใจหรือไม่ให้โอกาสเขา แต่คุณจะมุ่งมั่นในเรื่องของการหาเงิน คุณมีโอกาสนะคะ เพราะว่าดวงการเงินอะไรมีเพิ่มมีขึ้นมาอยู่แต่มันไม่ได้แบบมีปุบปับนะ บางทีคุณอาจจะรอคอยก็ได้ ดูการกระทำของเขาด้วยก็ได้นะคะ นั่นแหละ แต่ช่วงเวลาดีๆ มันกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว ไม่ว่าคุณจะเลือกแบบไหนนะ ก็ขอให้มีความสุขสมหวังนะ และมีอีกพลังงานหนึ่งที่แม่หมอลืมพูดไปก็คือว่า มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ ถ้าคุณรอคอยให้เขามาขอโทษนะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณได้มีความสมหวัง แต่ถ้าก่อนหน้านั้นนะคะ ถ้าเขาทำผิดอะไรคุณไม่ให้โอกาสก็มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้นะ เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นชะตาฟ้าลิขิตแล้ว สิ่งที่คุณตัดสินใจมันจะเป็นความที่ชี้ชะตาในความสัมพันธ์ในครั้งนี้จริงๆนะ คุณจะไปต่อกับเขาไหม ถ้าคุณให้โอกาสก็คือเขาน่าจะเป็นคู่ของคุณแหละ แต่ถ้าคุณไม่ให้โอกาสก็คือมันเป็นการตัดจบความแบบกรรมดีกรรมชั่วหรือผล บุญที่กุศลที่ทำกันมามันอาจจะสิ้นสุดกันแค่นี้ก็ได้นะคะ นี่ก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งนะคะ เป็นพลังงานที่เกิดขึ้นจริง แต่จะเจอเจ้าของพลังงานไหม จะเข้ามาดูไหมนะคะ ก็ยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ใครชื่นชอบพลังงานหรืออยากให้เกิดขึ้นจริงๆนะ หรืออยากให้เป็นพลังงานของตัวเองก็น้อมรับเอาไว้นะคะ ใครที่ชื่นชอบก็ขอให้สมหวังนะ ใครที่รอคอยความรักรอคอยการเงินอะไรต่างๆนานา ก็ขอให้สมหวังสิ่งที่คุณรอคอยละกันนะคะ ยังไงแม่หมอขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ